นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยผมอยากให้พี่ๆครับใช้เวลา 2 วันนี้ครับให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผมเชื่อครับว่าทางวิทยากรนะฮะรวมถึงนะครับผู้บริหารนะครับ เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเรามั่นใจครับว่าจะสามารถช่วยผลักดันนะฮะในด้านของศักยภาพของพี่ๆในการทำงานร่วมกันในทีม
ครั้งนี้เราจะเจาะไปที่ ChatGPT ครับ ChatGPT แล้วก็ Sora ทำให้เราสามารถสร้างคลิป แบบ เหมือนใน TikTok ที่เรา เหมือนกับเราถ่ายเอง เหมือนกับเราถ่ายตัวเองว่าเราพูดอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวนี้มันจะช่วยเราลดระยะเวลาการถ่ายทำคลิปได้เยอะมาก
ครับสวัสดีครับชื่อปั้นนะครับ ชื่อจริงชื่อภูมิพัฒน์อภิญญากรวงศ์ วันนี้มาที่ แคมป์ของบริษัท First Thailand สิ่งที่ รู้สึกเลยก็คือว่าเหมือนกับ เราไม่ได้มาแคมป์เรามา มีส่วนร่วมกับคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ First ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆในชีวิตได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามาแคมป์ครั้งนี้ประทับใจมาก
ได้เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเนาะการมาปรับใช้ในกิจกรรม จริงๆกับเทคโนโลยีที่เรียนไปมันไม่ได้เพียงแค่ว่า มาทำธุรกิจอย่างเดียวเนาะการทำงานประจำด้วยการทำงานเสริมด้วยการทำธุรกิจที่นี่ด้วยก็สามารถใช้ได้รวมถึงการทำเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ประทับใจมากๆในส่วนของตรงนี้แล้วก็ ที่มากไปกว่านั้นก็คือได้เจอสังคมดีๆเนาะ community ดีๆที่เราอะมาเจอกันที่นี่
อยากจะบอกว่า ระบบนี้นะครับ ทุกท่านจะมีร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเอง นะครับ ฟังดีๆนะครับ เมื่อสมัครแล้วเราได้ระบบนี้แล้วทุกท่านจะมีลิงก์ Affiliate และมีระบบช้อปปิ้งเป็นของตัวเอง และท่านจะเป็นคนบริหารหรือเป็นเจ้าของระบบช้อปปิ้งเอง
พี่ขาอันเนี้ยติดแล้วค่ะ แต่จะเอาอีก แต่ตอนมาสักน้องขอแบบบางๆนะเบาๆพี่แบบไม่แบบสักครั้งแรกอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมาเสร็จคิ้วลอกปุ๊บน้องคิ้วสักไม่ติด พี่คะพี่ทาแป้งยังไงคะ
มีความสุขใจมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยได้มาพบเพื่อนใหม่ๆนะคะ ได้มา refresh สมองนะคะ แล้วก็มันมีความสุขกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้สุดๆก็เลยนะคะ แนวความคิดใหม่ๆ ในการไปวิ่งธุรกิจ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้มากมาแคมป์นี้ก็คือในเรื่องของระบบ AI นะคะ AI ตอนนี้ก็คือฟังแล้วเนี่ยเราสามารถต่อยอดธุรกิจที่ไม่มีบริษัทไหนทำได้เลย
ตรงนี้มันเหมือนเราได้กลับบ้าน มันมีความอบอุ่นตั้งแต่แรกที่ได้ก้าวเข้ามาตรงนี้
เหมือนกับในงานแคมป์เนี้ยเหมือนกับการรวมเอาที่เราเรียนมาทั้งหมด3 เดือนในออนไลน์หรือว่าเวลาเราไปเรียนรู้ ในบริษัทนี้ค่ะในออนไลน์ออฟไลน์เนี่ย3 เดือนมามัดรวมกันอยู่ในแคมป์นี้เลย